สองคนไม่จอดนะท่านผู้ชมอย่างน้อยต้องห้าคน ห้าคนนะครับ อย่างน้อยต้องห้าคน พอเกณฑ์จางแล้วเนาะ ห้าสิบกว่าปี สวัสดีครับคุณหลวงคมครับ
สวัสดีครับ
เออถามถามต้นนี่นะครับ ต้นจามจุรีต้นฉำฉาเนี่ยเรา ถามบุญหลวงสมัยบุญหลวง
โอ้จำความจำความได้
จำความได้มีต้นอะไรอ่ะ
โอ้ต้น สองคนโอบอ่ะ
สองคนโอมแล้วครับ
หมายก่อนไปเอาเรือ
อ๋อ
ใช้สลิงดึงอ่ะ
ครับ อ๋อก่อน
ก่อนมันมีนะมีกลัวไปลาว
อ๋อก่อนมีขวาไม่เล้าแล้ว
ก่อนมีกลัวไปลาว
อ๋อ
ใจใจเรือข้ามฝาก
ครับ ใจใจสลิงเนาะ
สมัยนั้นประมาณปีสองพันห้าร้อยแปด
ปีสองพันห้าร้อยแปดแล้วครับ
ห้าร้อย เออสองพันห้าร้อยแปด
ตัดลงหมดเลยครับ
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ลำบากอยู่เนาะ <laughs> สมัยนี้มันได้เนาะเอาไงเนาะ
เอาง่าย เกิดคุณแรง
เนี่ยไปเนี่ยได้ครับนี่ไปโต๊ะ
ก็ไปไว้ห้างก่อนครับ
อ๋อ สมัยผมเป็นละอ่อนน้อยมันก็ต้นหมกนี่แล้วนะ ต้นใหญ่แล้วนะ ห้าสิบกว่าปีละ สมัยขวานี่มีครับเตือนอ่ะ ไงแต่ ครับไงละเปิ้ลเนาะ สมัยนี้ก็ได้โต๊ะหลายแผ่นแล้วเนาะ พูดกันเนาะเจ้าพอดีเนาะ ปัดเวิร์น
ตัดเพิ่ม
ปัดเวิร์นได้โต๊ะหลายตัวอยู่ ไม่มันเมินไงพอแกนจางแล้วเนาะ
ที่
ล้ำ ห้าสิบกว่าปี เกือบหกสิบปีแล้ว ผมใหญ่มากกับอันนี้ละ <laughs> ผมใหญ่มากกับหันละ
ตันบ้านเดิมอยู่ที่นี่นะครับ
ครับช่วงนี้มาอัปเดตสะพานนะครับท่านผู้ชม สะพานน้ำลาวนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับท่านผู้ชม จุดนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่นะครับที่เทเมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวันที่ คลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เทเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วก็ยังเหลือช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ก็นำอุปกรณ์มาละ นะครับ ฝั่งโน้นก็ ทำแบบนะครับวางพื้นนะครับ ทำแบบวางพื้นเรียบร้อยรอเทนะครับท่านผู้ชม น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับช่วงนี้ วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับ น้ำมาอีกแล้วนะครับวันก่อนที่ก่อนนี้ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม มีน้ำเริ่มมาเยอะอีกแล้วนะครับ แล้วคืบหน้า น้ำเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ปีหน้าได้ใช้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ ต้นฉำฉานะครับต้นจามจุรีนะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็อายุเกือบ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับท่าน เกือบหกสิบปีแล้วครับท่านช่วงนี้ก็คงจะได้ตัดออกละ เพราะว่าช่วงนี้มันติดสะพานนะท่านผู้ชมต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับช่วงนี้ก็ ตัดออกนะครับ ถ้าไม่ตัดก็จะเป็นอันตรายต่อผู้สัญจรนะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับห้าสิบกว่าปีนะผมจำความได้นะครับ จำความได้ก็มีแล้วนะครับต้นจามจุรีต้นฉำฉาต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับ เนี่ยต้นใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม วงวงรอบก็คงจะเมตรกว่านะวงรอบมันนะครับ นี่นะครับมาเทียบลองเทียบกับเสาไฟฟ้าใหญ่มากเลยนะครับ เทียบกับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับตอนนี้ก็คงได้ตัดออกละเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะครับ นี่ใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม ใต้สะพานนะครับ ครับ มีคานมั่นคงแข็งแรงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ครับท่านผู้ชมดูด้านล่างนะครับท่านผู้ชม เกือบสองเมตรนะครับท่านผู้ชม ใหญ่มากเลยนะครับต้นนี้นะครับหกสิบกว่าปีนะครับ เดี๋ยวผมลองมาเทียบดูนะครับท่านผู้ชม เอาอะไรมาวัดเนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับเกือบสองเมตรนะครับหน้ากว้างนะครับ วัดวงรอบ นี่นะครับตรงง่ามไม้นะครับท่านผู้ชมสักสามเมตรน่าจะได้นะครับ สามเมตรได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองมาเทียบดูนะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชม ต้นไม้นะครับ โอ้ ลองไปจอดเลยนะ ลองเอาพี่แล้ว นี่นะครับ
เออสามพัน
ไปยังไงนะ เราลองลองว้าวแล้ว เราเอามาด้วย ก็ได้แต่ผมจับความได้ตรงนี้แล้วน่ะในอย่างไร
มาถึงห้อยก็หมด
สองคนไม่จอดนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยต้องห้าคน ห้าคนนะครับ อย่างน้อยต้องห้าคน ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ต้นฉำฉาต้นจามจุลีนะ
นับร้อยร้อยปีเลย
เอา
สมัยก่อนเปิดเอาเหียมัดเนี่ย
ครับสวัสดีครับคุณหลวงคมครับ
สวัสดีครับ
เออถามถามต้นนี่นะครับต้นจามจุลีต้นฉำฉาเนี่ยเรา ถามบุญหลวงสมัยบุญหลวง
โอ้จำความจำความได้
จำความได้มีต้นอะไร
โอ้ต้น สองคนโอบอ่ะ
สองคนโอบแล้วครับ
เออสมัยก่อนพระเจ้าเรือ
อ๋อ
ใช้สลิงดึงอ่ะ
ครับ อ๋อก่อน
ก่อนมันมีนะมีกลัวไม่เล้า
อ๋อก่อนมีขวาไม่เล้าแล้ว
ก่อนมีกลัวไม่เล้า
อ๋อ
ใจใจเรือตามภาค
ครับ ใจใจสลิงเนาะ
สมัยนั้นประมาณปีสองพันห้าร้อยแปด
ปีสองพันห้าร้อยแปดแล้วครับ
ห้าร้อย เออประมาณห้าร้อยแปด
อ๋อเอาแม่ออกก็ได้ครับหลวง <laughs> ได้หันหน้าหันตาครับเนี่ยอันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่ายางน้อย
นานนานหรอ ประมาณห้าร้อยแปดห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปด
ครับ คนที่สองนะครับเนาะ
คนที่สอง
คนที่สองของบ้านป่ายางน้อยนะครับ สมัยก่อนนี่ พ่อหลวง เป็นเป็นเบ้ามากับหันแล้วเนาะเป็นรอนมาเนาะ
เป็นละอ่อนมาจำความได้แปดขวบอ่ะเคยเกิดที่ในเมือง
ครับ ครับต้นเนี่ยครับ
ตัวเนี้ยกะ
อ๋อสมัยก่อนนี่เอาสลิงเนาะป่ะเนาะ
สลิงมัดนี่ข้ามนี่ไปนี่กระโดด
อ๋อครับครับ
ใจเหี้ย
ครับ สมสมัยก่อนนะสมัยก่อนนะท่านผู้ชมนี่นะครับ สมัยก่อนยังไม่มีสะพานนะครับยังมีขวาแน่เนาะ ยังไม่มีสะพานก็จะใช้สลิงนะครับท่านทำเป็นสะพานแขวนนะครับสะพานสลิง ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ
ใช้เรือใช้เรือ
ใช้เรือเหรอ
ใช้เรือ
ใช้เรือดึงไปนะครับท่านผู้ชม ถ้าหน้าน้ำลากันลำบากเนาะ สมัยก่อนน้ำไม่เล้าบะเดียวนี่ครับแต่ก่อนอะไรกว้างครับ
กันเนี่ย มันก็พอๆนะแต่แต่ก่อนมันมันมันบามันบาไหลเกี่ยวว่าเอ๊ะ
อ๋อ
มันบาเกี่ยวกับ
สมัยก่อนมันมีฝายนะบ่เนาะ
ตอนนั้นยังมิดอ่ะ
ตอนนั้นยังมีได้ล่ะ
ยังมิดอ่ะ
อ๋อ มันมีปีพศยังไงพอจำได้หรอ
มันประมาณห้าร้อยสิบหรือห้าร้อยสิบอย่างนี้ห้าร้อยสิบสองกลาง
อ๋อครับครับครับประมาณห้าร้อยสิบเนาะมีฝายเนาะ
ประมาณ
แต่ขวายังมีเด้อ
นี้นี่เป็นหัวอูลุ่มบุญ
ครับถ้าถ้าขวาไม่นี่ปีอย่างฮะ
หัวไม้นี่มันจะดูว่า ประมาณสิบปลายเหมือนกันนะประมาณเนี้ย
อ๋อ
ผมจำได้นะ
ครับครับ
แต่ก่อนมันเป็นเป็นมันจะเป็นไม้ขวดแตกก่อน
ขวาไม่ก็มีเหมือนนี่เนาะ ครับ
ผมไม่แล้วเสาเสาไม้นะฝังแล้วก็ใจยันไม่ไม่บงกายไม่ไฟเขาเนี่ยสาร
ครับ อ๋อ
สารแล้วก็เอาเฟียงเข้าลบ
ครับครับ ครับครับ
<laughs>
แต่ว่าแต่ผมจำความได้ก็มีมีขวามีสะพาน เป็นขวาไม้อยู่นะครับจำได้แล้วก็เปิดมาสร้างสร้างขวาเดียวทุบไปนะ
ผมไม่ผมผมไม่
สร้างที่ขวาทั่วไปกับปีประมาณปีสองสามมาจำความได้อยู่ไปร้อนอยู่ครับ
นั่นมัน สมัยประมาณห้าร้อยเนี่ยไอ้หัวไม้เนี่ยมันมีประมาณห้าร้อยสิบ สิบห้าสิบหกนะ
ครับอืมแล้วก็เป็นขวาอันนี้เนาะ
เป็นสร้าง หัวนั่นเลย
ขวา
แล้วหัว
คอนกรีตเนาะ
คนจีนมาสร้างห้าร้อยสอง
ครับเสาสองเสาสามเนาะ
ครับ
เสาสองเสาสามนี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สะพานใหม่นะครับ ปีหน้าคงได้ใช้นะ <laughs> มาอัปเดตสะพานนะครับวันนี้โชคดีนะครับมาปะผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านคนที่สองของหมู่บ้านป่ายางน้อยนะครับ
หัวผมหลงทางมานี่แล้วว่า
กะอ๋อ
มันจะตุ้นนั่นต้นนี้มันจะนี่มันว้าน่ะปหลวง
ต้นนี้ใหญ่ได้นะเนาะกะ กะตัดเวิร์นนี่กะตัดเวิร์นนี่โต๊ะหลายหลายหลาย
สมัยพ่อเป็นบ้าวว่าแกว่าหลงร้านน่ะสมัยพ่อเป็นบ้าวน้อยมาเลยแกว่านะ
หลายหลังหลาย ครับ ครับอ๋อครับครับ
แกมานี่ว่าหลงทาง
ครับครับ โอ้หกสิบกว่าปีกันเนาะ
เขาเดินมา เขาเดินมานี่ก็ข้ามเหือไปนี่ก็เดินเข้าไปกว่าจะขึ้นรถได้ปั้นอะไรวัดปะยางมันน่ะ
ครับ
รถเขารถโดยสารเขามาฮับบ้าน
อ๋อก่อนมันมีถนนเนาะ
เขามีอย่างตัวผนังเจอ
มีก่อนแบบคันคันคันผนัง
อืมตันผนังนี่แหละผนังนี่แหละ
ครับครับ ครับจะได้ขอบคุณป้อหลวงคมจะนักนะคร
อ่าสวัสดีครับ
ับเดี๋ยวที่วันนี้สวัสดีครับ
กำลังเริ่มทำวันนี้กันตัดวันนี้กัน
ครับตัดวันนี้ครับ นี่นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ
โอ้โหแม่งมาก
<laughs> ลมใส่แคม ครับไม้ที่ได้เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เยอะเลยนี่นะ นี่กิ่งมันนะครับนี่ ใหญ่มาก <laughs> แคมคนงานล่มไปเลย
นอจะได้หนุ่มเตียวนะวัดปัญญาคุณเนาะปัญญานะ
<laughs> เนาะ
อยู่คิเบอร์
<laughs> โอ้ หลัวจะนักแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเอาให้ฮะ
ข้ามสลึง ข้ามเนื้อสลึง
กะข้ามนะ กะข้ามกะข้ามเรือไว้นี่สลึง <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
สลึงนะสลึง
<laughs> นี่นะครับท่านผู้ชม ถนนเก่ากับถนนใหม่นะครับ คนละไซส์กันเลยนะครับ เกือบเกือบห้าสิบเซนนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ สูงขึ้นมาอีกห้าสิบเซน บ้านก็จะ กลายเป็น อยู่ใต้ถนนนะครับ เต้อะ <laughs> ครับมาอัปเดตสะพานนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิงหาคมนะครับ สองห้าหกห้า นี่นะครับโอ้ทางโน้นมีเสียงเพลง ฝั่งนี้ก็วาง ขอบสะพานแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ น้ำก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ฝั่งโน้นก็ วางเหล็กเส้นแล้วนะครับ พร้อมที่จะเทแล้วนะครับท่านผู้ชม น้ำยังแรงเหมือนเดิม นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ วาง ราวสะพานนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เรามาดูนี่นะครับท่านผู้ชม ดู ต้นจามจุรีต้นฉำฉานะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นใหญ่มาก ตัดลงเรียบร้อยนะครับ อายุก็คง ห้าหกสิบปีโน่นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใหญ่มาก นะครับ ก็ประมาณ สามเมตรน่าจะได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ สามเมตรนะครับสองเมตรนะครับสองเมตรน่าจะได้ นะครับสองเมตรกว่าๆกับสามเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม ประมาณสองเมตรกว่านะครับ นี่นะครับ ใหญ่มาก นี่นะครับ ก็ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับสูงร้อยหกสิบนะครับท่านผู้ชม ยกขึ้นรถต้องใช้เครนขนาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ สภาพไม้สภาพ ไม้นะครับ แก่นไม้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ไม่เป็นโพรงเลยนะครับท่านผู้ชมดูฮะ นี่นะครับ ไม่มีโพรงเลยนะฮะ แน่นหมดเลยนะครับ ถ้าไปทำเฟอร์นิเจอร์คงจะได้ เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ทำเฟอร์นิเจอร์ ต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่เลยนะครับ เอารถปิกอัพเลย นี่นะครับความใหญ่ ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ